บรรยากาศวันเปิดเทอมวันแรกนะครับ 17 พฤษภาคม 2565 นะครับ เป็นไปอย่างคึกคักนะครับ นักเรียนได้เดินทางมาโรงเรียนด้วยการแจ่มใสนะครับ ดีใจที่ได้มาโรงเรียนนะครับ แล้วก็นักเรียนของโรงเรียนเดชะปัตตนยานุกูลนะครับ ก็ได้ผ่านการนะครับตรวจ ATK เป็นเบื้องต้น 100% ครับ และนักเรียนที่จะเข้ามาในโรงเรียนนะครับ ก็จะเดินทางมากับผู้ปกครองบ้าง เดินทางด้วยส่วนตัวเดินทางด้วยรถโดยสารบ้างนะครับ ทุกคนก็จะต้องมาตรวจคัด กรองในเบื้องต้นก็คือตรวจวัดอุณหภูมิและแสดงผลตรวจ ATK ครับ เรื่องของผู้ติดเชื้อนะครับ ในเบื้องต้นเมื่อเราคัดกรองโดยวิธีตรวจ ATK นะครับ ใครที่ติดเชื้อเราให้พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านสำหรับนักเรียนที่ ได้รับอนุญาตให้มาโรงเรียนก็คือนักเรียนที่ได้ผ่านการนะครับตรวจ ATK แล้วนะครับ ว่าไม่มีเชื้อนะครับ ถึงจะอนุญาตให้มาโรงเรียนนะครับ ทั้งนักเรียนทั้งบุคลากรและ คุณครูทุกคนนะครับ จะต้องผ่านการตรวจครับ การจัดการเรียนการสอนเป็นไปตามมาตรการของทางกรมอนามัยนะครับ ก็คือ1นะครับ นักเรียนที่มานั้นต้องมีระยะห่างนะครับ ในการจัดกิจกรรมนะครับ นั่งอยู่ในห้องเรียนก็มา 100% ครับ โดยมีระยะห่างนะครับในห้องเรียนนะครับ1 เมตรนะครับ สามารถบรรจุนักเรียนได้ถึง 42 คนครับ นักผู้ปกครองให้ความร่วมมือและก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะให้บุตรหลานนะครับมาโรงเรียนนะครับ เนื่องจากว่า 1 ปีที่ผ่านมานั้น นักเรียนจะต้องเรียนแบบออนไลน์นะครับทำให้นักเรียนบางส่วนนะครับ มีปัญหาในเรื่องของการเรียนนะครับ แล้วก็ถ้ามาโรงเรียนได้ 100% นั้นถือเป็นการดีนะครับ จะได้นักเรียนได้เรียนกับคุณครูโดยตรง แล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆครับ
นะครับ ก็ได้เห็นแล้วก็อย่างเนี้ย
โอเคค่ะ สวัสดี มาดูขยายขยายขยาย
เป็นไง
ตื่นเต้นค่ะ
ตอนนี้เรามีความพร้อมยังไงบ้างครับ
เมื่อวานก็จะมีการตรวจ ATK ก่อนมาโรงเรียนนะคะ แล้วก็ วันนี้เราก็จะ สเปรย์ใช่ค่ะ ต้องแสดงหลักฐานการตรวจ ATK เมื่อวานนะคะ ที่ไปตรวจกัน ก็มีบ้างค่ะ กังวลบ้าง
แต่ว่าเราพร้อมเสมอ
ค่ะ
เรียนที่โรงเรียนค่ะ เพราะว่าเรียนที่ เรียนออนไลน์มันจะ ไม่ค่อยแบบรู้เรื่องมากเท่ากับที่มาโรงเรียน
Honda CT 125 Honda CT 125 ได้เวลาออกนอกเส้นทาง